รับฟังเอาเด้อทุกท่าน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ดูแลท่านถูกทองเอ้ยที่ มีไตรองค์เทพบดี คือสามองค์นั้นละท่าน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชยาพุทธเขียว วันนี้จะพาทุกๆท่านมาทำความรู้จักกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม เราไปทำความรู้จักพร้อมๆกันเลยค่ะ
ท่านรู้หรือไม่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม หน่วยงานราชการสังกัดกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มงาน 5 ภารกิจหลัก 1. กลุ่มงานบริหารทั่วไป ภารกิจหลัก งานธุรการงานสารบรรณ จัดทำทะเบียนรับส่งหนังสือเอกสารราชการ จัดเก็บรักษาหนังสือราชการให้เป็นหมวดหมู่ และคอยรวบรวมข้อมูลอื่นๆ โดยดำเนินการงานธุรการตามระบบ ยึดหลักความถูกต้อง รวดเร็ว ประหยัด และคุ้มค่า งานการเงินและงานพัสดุ จัดหาวัสดุอุปกรณ์และเครื่องอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงานให้กับเจ้าหน้าที่ งานบุคคล งานสถานที่ การติดต่อและประสานงานทั้งหน่วยงานภายในและองค์กรภายนอก 2. กลุ่มงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานแบ่งออกเป็น 5 ภารกิจหลัก ดังนี้ 2.1 ด้านการคุ้มครองแรงงาน ควบคุมดูแลให้นายจ้างปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นแรงงานในระบบ แรงงานนอกระบบ แรงงานต่างด้าว โดยเจ้าหน้าที่มีการสำรวจ ออกตรวจ ตรวจเยี่ยม แลกเปลี่ยนสร้างการรับรู้ พร้อมให้คำปรึกษาแนะนำ ให้นายจ้างและลูกจ้างได้รับการปฏิบัติอย่างถูกต้องและเท่าเทียม 2.2 ด้านความปลอดภัยอาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน กำกับดูแลให้สถานประกอบกิจการ ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายความปลอดภัย จัดทำมาตรฐานด้านความปลอดภัยในการทำงาน สร้างการรับรู้ข้อมูลแนวทางในการปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัย และเพิ่มศักยภาพเครือข่ายเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และลดอัตราประสบอันตรายจากการทำงาน 2.3 ด้านแรงงานสัมพันธ์ ส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์เชิงรุก โดยเน้นการสร้างความเข้มแข็งให้เครือข่ายแรงงานสัมพันธ์ และส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์ระบบทวิภาคี และระบบหุ้นส่วน แก้ไขความขัดแย้งและสร้างความรับรู้ให้แก่แรงงาน นายจ้าง และผู้ที่เกี่ยวข้อง 2.4 ด้านสวัสดิการแรงงาน ควบคุมดูแลให้นายจ้างจัดให้มีสวัสดิการตามกฎหมาย และส่งเสริมการจัดสวัสดิการแรงงานที่เหมาะสม และเป็นประโยชน์ต่อลูกจ้าง ครอบครัวของลูกจ้าง ทั้งลูกจ้างในระบบและลูกจ้างนอกระบบ 2.5 ด้านมาตรฐานแรงงานไทย ส่งเสริมนายจ้างให้มีความรับผิดชอบต่อสังคมด้านแรงงาน ส่งเสริมการใช้แรงงานที่ดีมีมาตรฐานแรงงาน เพื่อเพิ่มโอกาสในการแข่งขันทางการค้า
ท่านหนอได้โปรดเข้าใจ คุ้มครองแรงงานไทยใกล้หรือไกลช่วยให้สุขี มีตราเป็นสามองค์เทพกล่าวพอสังเขปท่านฟังให้ดี สามองค์เทพบดีเทวตรีที่เรา
ค่ะท่านใดที่มีความประสงค์ปรึกษาเรื่องกฎหมายด้านแรงงานนะคะ สามารถเดินทางมาที่กระทรวงแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ตำบลแก่งเลิงจาน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม และเพื่อไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆ ฝากกดติดตาม Facebook YouTube ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ